สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม PKXD ก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวเราโอ้โอ้ เดี๋ยวเราอะ จะวงเอาไว้ให้ ก็คืออันนี้ นะคะ เดี๋ยวอะ ถ้าน้องอยากถ้าน้องอยากเล่นเนี่ย <coughs> ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอยากเล่นให้เขียนคำว่า P K X D อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในนี้กันเลย กดเข้าไป รีต้อง มีโฆษณาบางคนก็อาจจะไม่มีโฆษณาค่ะ ของเรามันจะเป็นภาพดำแบบนี้ไม่รู้เป็นไร อืม เออนี่ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือ ดาวน์โหลดใกล้เสร็จแล้วเออ อืม ขอวงนิดนึงนะคะ <coughs> นี่นี่ ต้องเราต้องกดเพย์คือตรงนี้นะคะกดไปแล้วก็ต้องรอรอ รอโหลดนะคะ เออนี่ไงนี่ไง อืมโหลดสิโหลดสิอีกเดียวนี่ก็โหลดสิ สักช้าอยู่นั่งแหละเออสักช้าอยู่นั่งแหละ เออได้สักที ของเราเป็นมือ ใหม่ๆแล้วก็เก่าๆ ไม่รู้เก่าหรือใหม่อะแต่ว่าแล้วก็เรียกว่ามือใหม่นะคะ เพราะว่าถ้ารู้จักเลเวลแล้วเนี่ยก็คงจะรู้เพราะเราเลเวลขึ้นห้าแล้ว เย่เย่เราจะปลดล็อกสีที่ชอบสักทีนะคะทุกคน อันนี้เราจะไม่ตัดต่อนะเพราะว่าขี้เกียจ เออเรียกว่าขี้เกียจได้เลย เอาเราลืมสัตว์เลี้ยงเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว ให้เราอะ กดไปที่โทรศัพท์แล้วกดอันนี้ เออ เราจะมา เออเราจะ เออเราขอใช้นี้แทนนะ มี มีสีผมอันนึงที่เราชอบชอบแต่ว่าตอนแรกเนี่ยแต่ตอนนี้ตอนแรกอะมัน เพชรเราไม่พอไงแต่ว่าตอนนี้เพชรเราพอแล้ว ใครจะนั่งหรือไม่นั่งก็ตามใจนะเราจะนั่ง เนี่ยเราไปทรงผมแล้วใช่ปะอุ้ย มันก็ได้สวยแต่ไม่ ไม่ได้ นี่ไงสีผมที่เราชอบชอบ เนี่ยสีผมที่เราชอบก็คือ อันนี้อันนี้อู้อันนี้แหละสวยเลิศ เลิศค่ะแม่ เออเรียบร้อยค่ะ เลิศไหมแม่ เลิศไหม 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 ฉันเลิศมากเลย เดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านทัวร์เมืองค่ะ พาไปทัวร์บ้านทัวร์เมือง ขออภัยค่ะ เนี่ยถ้าใครบอกว่าเนี่ยพี่เป็นมือเก่าแล้วว่าพี่เป็นมือเก่าอะพี่เป็นคนเล่นเก่าแล้วว่า โอ้ยเนาะไม่ใช่ค่ะดูจากเลเวลเนี่ยคือเลเวลของเรานะก็ฝากไปเล่นด้วยนะคะ เออเออเอาอีเอา สามารถตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงได้ เราจะตั้งชื่อสวัสดีทุกคน อืมตั้งชื่อว่า พุด ดิ้ง เออได้ได้นะดิ้ง อ้าว พุด ดิ้ง อืม เอาไว้ไม่ได้ นม ได้ไหมเออได้นม แล้วเราก็เกลือมากเลย ได้สองตัวเหมือนกันจ้า เพื่อจะแยกให้มันออกเราต้อง เนี่ยให้ให้ชื่อไม่เหมือนกัน ชื่อว่า บี ไม่เอาดีกว่าเออนึกออกเลย น้ำ น้ำ ผึ้ง โอเค เราจะไม่แต่งตัวให้น้อง เราจะแต่งตัวให้ตัวเองแทน ฮะ ทำไมเป็นโฆษณา อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ ขอหยุดแป๊บนึง มาแล้วทุกคนแต่ภาพหน้าจอมันก็กลายเป็นสีดำ เออ เริ่มปกติแล้วปกติแล้ว เรามีเงินน้อยมากเลยทุกคน จะมาอะไรกินเลยนะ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  ไปไม่ได้ทำอะไรดีอะแต่มาอวดของใหม่ก็แล้วกัน นี่ทุกคน เรามาอวดบ้านกันหน่อย ใครที่โหลดมาแล้วแต่งบ้านเสร็จแล้วนะ อย่าลืมลงคลิปแล้ว มาอวดพวกเรา แท็กฉันแล้วก็มาอวด ตัวอย่างว่าของใครสวยกว่ากัน นี่นี่ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครนะ เนี่ยมันเป็นในตัวนี้เนี่ย เนี่ยมาแต่งเล่นเฉยๆลบออก ลบสิลบ เออแบบนั้น เออ ขอโทษค่ะ แต่งบ้านใหม่ก่อนแป๊บนึง อืม สวยเป๊ะ สวยค่ะ เป็นคนชอบสีดำค่ะ เลยแต่งแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพาทัวร์นะ นี่เป็นไง เป็นไง ที่เงินหมดเนี่ยที่เพชรหมดเนี่ยเพราะไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละ ไอ้เจ้าต้นไม้นี้นี่แหละเฮ้อพาฉันหมด พาฉันหมดเพชรไปหมดเลยเนี่ย อืมมา มาอวดกันต่อ เนี่ยจะเป็นห้องของสัตว์น้อยน่ารัก น่าจะเป็นห้องครัว ห้องเราไม่มีห้องน้ำค่ะ เพราะตัวละครฉันไม่ปวดเลยค่ะ ไม่เหม็นนี่ค่ะ นี่เนาะมาแต่งตัวกันหน่อยเร็ว เป็นไงคะทุกคน เออไปเล่นเกมอื่นกันเกอเหอะ เล่นเกมไรดี เล่นเกมไรดี ไม่รู้จะเล่นเกมไรเกมได้เปล่า อืม เล่นเกมไรดี เล่นเกมไรดี อืม เล่นเกมไรดี เซเปโต้ ถ้าใครจะ add เราก็ add นะครับเราต้องเราเราชอบคนไปแล้ว เนี่ยเนี่ย ของเราจะเป็นปริ้นครับ <coughs> เป็นยูทูบเบอร์ แปดผู้ติดตามหนึ่ง ทำไมมีผู้ติดตามตัวเองอ่ะสามารถ add ก็ติดตามได้นะ ติดตามอยู่สิบเก้าคน จริงจริง เดี๋ยวจะ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบายนะเอาไว้กันแหละบ๊ายบาย